พี่บอยไม่ต้องกรีดหรอกค่ะ เพราะว่าหัวใจของน้องอ่ะ มันไม่มีพี่บอยอยู่ข้างในนั้นหรอกค่ะ เฮ้ยมันคุ้นๆจังเลยอ่ะ อยากกรีดหัวใจเธอจัง
ประจบเก่ง
ไม่ตกเทรนด์ไม่ตกกระแสจริงๆสำหรับเธอคนนี้ หนูเล็กบลูเบอรี่ ล่าสุดตามเทรนด์รวดเร็วในรายการโหนกระแส ช่วงที่จ้าโองามพลิ้งไปออกรายการแล้วพูดถึงอดีตสามี พี่อยากจะกรีดหัวใจหนูออกมาดูจัง ว่าข้างในยังมีพี่อยู่ จนกลายเป็นวลีเด็ดวลีฮิตในปีนี้ไปเลยทีเดียว เป็นวลีฮิตประโยคเด็ดขนาดนี้จะหลุดสายตาหนูเล็กบลูเบอรี่ไปได้ยังไง ชวนสามีมานั่ง cover เป๊ะทุกคำจะเป๊ะขนาดไหนไปดูเลย
น้อง
ครับ
พี่บอยอยากจะกรีดหัวใจน้องออกมาดูจังเลยว่าข้างในอ่ะมีพี่บอยอยู่ข้างในไหม
พี่บอยไม่ต้องกรีดหรอกค่ะ เพราะว่าหัวใจของน้องอ่ะ มันไม่มีพี่บอยอยู่ข้างในนั้นหรอกค่ะ เพราะว่าหัวใจของน้องอ่ะ มันไม่มีพี่บอยอยู่ข้างในนั้นหรอกค่ะ
เพราะว่าหัวใจของน้องอ่ะ มันไม่มีพี่บอยอยู่ข้างในนั้นหรอกค่ะ
มันมีแต่หัวใจของน้องมันมีแต่ กดตะกร้าค่ะ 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 I love TikTok I love TikTok I love TikTok น้องไม่ได้รักพี่บอยค่ะ น้องรัก TikTok เฮ้ยมันคุ้นๆจังเลยอ่ะ อยากกรีดหัวใจเธอจัง
ประจบเก่ง
เธอคนนี้ตามติดทุกกระแสจริงๆ สมแล้วที่เป็นดาว TikTok ตัวแม่ แต่ก่อนที่เธอจะผันตัวมาเป็นดาว TikTok เธอเคยมีเพลงดัง เป็นเกิร์ลกรุ๊ปในวงที่มีชื่อว่าบลูเบอรี่มีสมาชิกทั้งหมด 3 คน มีหนูเล็ก ออม และโบ ปัจจุบันแต่งงานกับสามีที่ชื่อบอย ที่คบกันนานเกือบ 10 ปี ฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกัน และมีลูกชายที่น่ารักหนึ่งคน ชื่อว่าน้องลอตโต้ เอาเป็นว่าจะมีเทรนด์ไหนมาให้หนูเล็กตามอีกต้องรอดูกันเลย